สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตส่งซิกถึงทีมชาติสวีเดนภารกิจปลุกชีพอิซักเดิมพันอนาคตหงหลังเบรกทีมชาติ ลิเวอร์พูลอาจไม่ใช่ทีมเดิมหลังพักเบรกทีมชาติท่ามกลางฟอร์มที่ทีมยังกระท่อนกระแท่นทุกสายตาในแอนฟิลด์กำลังจับจ้องไปที่ภารกิจสำคัญนั่นคือการปลุกชีพเครื่องจักรถล่มประตูอย่างอเล็กซ์เดอิซักที่อาร์เนอ สล็อตหวังว่าช่วงเวลาสองสัปดาห์นี้จะเปลี่ยนกองหน้าค่าตัวสถิติสโมสรให้กลับมาเฉียบคมอีกครั้ง ก่อนศึกแดงเดือดรออยู่ เครื่องจักรสังหารที่ยังเงียบงัน การเริ่มต้นของอิซักในสีเสื้อหงแดงยังห่างไกลจากคำว่าสมบูรณ์แบบแม้จะได้ลงสนามไปแล้วหกเกมแต่เขากลับได้เล่นเต็มเกมเพียงแค่นัดเดียวและยังไม่สามารถแผลงฤทธิ์ได้อย่างที่แฟนบอลคาดหวังปัญหาหลักก็คือการขาดช่วงปรีซีซั่นและฟอร์มโดยรวมของทีมยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่ในโลกของฟุตบอลทุกอย่างวัดกันที่ประตูและนี่คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสถิติการยิงเกิน ยี่สิบ ประตูในพรีเมียร์ลีกสองฤดูกาลซ้อนยิ่งเขาเรียกสัญชาตญาณเพชฌฆาตกลับมาได้เร็วเท่าไหร่ปัญหาของทีมก็จะถูกยิงให้หายไปเร็วขึ้นเท่านั้น จากคำชมสู่ความหวังสล็อตเปลี่ยนใจสิ่งที่น่าสนใจคือท่าทีของอาร์เนอ สล็อตที่เปลี่ยนไปจากพักเบรกทีมชาติครั้งก่อนตอนนั้นสล็อตถึงกับยกย่องยอนดาวโทมัสสันกุนซือทีมชาติสวีเดนที่ถนอมอิซักโดยให้ลงเล่นเพียงน้อยนิดเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บ ผู้จัดการทีมชาติสวีเดนสมควรได้รับคำชมอย่างมากเขาเข้าใจว่าถ้าใช้งานอิซัก เก้าสิบ นาทีสองเกมเขาอาจจะต้องพักยาวสล็อตเคยกล่าวเอาไว้ แต่ในพักเบรกทีมชาติครั้งนี้สถานการณ์กลับตาลปัตรสล็อตน่าจะกำลังส่งสัญญาณทางอ้อมไปยังสวีเดน เขาต้องการเห็นสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเขาหวังว่าอิซักจะได้ลงเป็นตัวจริงในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเพราะเรียกความฟิตสร้างความมั่นใจและที่สำคัญที่สุดคือยิงประตูให้ได้ก่อนจะกลับมาสวมเสื้อหงแดงอีกครั้ง ภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเพราะหลังพักเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลมีคิวเปิดศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ แม้ช่วงเวลาสั้นๆนี้อาจแก้ปัญหาทั้งหมดของทีมไม่ได้แต่การได้เห็นกองหน้าค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษกลับมาผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องจะเป็นการพลิกโฉมโมเมนตัมและบรรยากาศของหงแดงได้อย่างมหาศาลแน่นอนนะครับ คู่แข่งแฉแผนเผด็จศึกสล็อตเจอทางตันถึงเวลาดรอป ซาลา เส้นสังเวยจุดอ่อนหง เก้าอี้ของอาร์เนอ สล็อตเริ่มร้อนระอุเหมือนกันนะครับหลังหงแดงลิเวอร์พูลจมดิ่งสู่ความพ่ายแพ้สามนัดติดต่อกันและที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือคำสารภาพจากปากของมาร์ค กูกูเรยาแข้งเชลซีที่แฉหมดเปลือกว่าแผนการเล่นของพวกเขาคือการจงใจโจมตีจุดอ่อนที่เกิดขึ้นจากโมซาลาห์โดยเฉพาะ กูกูเรยาเผยไตแผนเจาะยางฝั่งซาลาห์ หลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกพ่ายเชลซี หนึ่งสอง มาร์ค กูกูเรยาได้ออกมาสัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเปิดเผยแท็กติกที่เอนโซมาเรสกากุนซือสิงห์บลูวางเอาไว้อย่างเลือดเย็นผู้จัดการทีมบอกเราเลยว่าพื้นที่ฝั่งขวาของลิเวอร์พูลจะเปิดโล่งเพราะเรารู้ดีว่าซาร่ามักจะยืนสูงเพื่อรอสวนกลับ คำพูดนี้คือหลักฐานมัดตัวชั้นดีที่ชี้เห็นว่า ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกมองเห็นช่องโหว่มหึมาที่เกิดจากการที่ซาร่าไม่ลงมาช่วยเกมรับซึ่งมันส่งผลโดยตรงให้แบ็คขวาอย่างคอนเนอร์แบลลี่ต้องโดดเดี่ยวรับมือกับเกมรุกคู่แข่งจนถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเพื่อหนีใบแดงที่ใกล้เข้ามาเต็มที่ กูรูดาน่าวิจารณ์เนวิลรูนี่ชี้เป้าปัญหาเดิมๆไม่ใช่แค่คู่แข่งที่มองเห็นปรมาจารย์ลูกหนังอย่างแกรี่เนวิลก็ออกมาฟันธงว่าลิเวอร์พูลไม่ได้แพ้เพราะเกมรับแต่เป็นเพราะแนวรุกและกลางของพวกเขา ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงในช่วงท้ายเกมซึ่งคำวิจารณ์นี้พุ่งเป้าไปที่ซาร่าที่ฟอร์ม drop ลงไปอย่างน่าใจหายยิงสามประตูกับสามแอสซิสต์จากสิบเกมขณะที่เวนรูนี่ก็ตอกย้ำในรายการ Match of the Day ว่าปัญหาพื้นที่แบ็คขวาของลิเวอร์พูลมันชัดเจนมากแนวรับสี่คนของพวกเขา สับสนวุ่นวายไปหมดซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาตลอดทั้งฤดูกาล ถึงทางตันสล็อตอาจต้องตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์เมื่อคู่แข่งรู้ทันและจ้องจะเล่นงานจุดอ่อนเดิมๆที่มีซาร่าเป็นต้นตอและฟอร์มการทำประตูของเขาไม่สามารถชดเชยข้อบกพร่องในเกมรับได้อีกต่อไปทำให้อาร์เนอ สล็อตถูกบีบให้ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดทางออกที่อาจจะดูเจ็บปวดแต่ตรงจุดที่สุดในเวลานี้คือการดรอปโมซาร่าออกจาก สิบเอ็ด ตัวจริงเพื่อปรับสมดุลของทีมกลับมาคำถามคือสล็อตจะกล้าหักดิบดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมหรือไม่ สล็อตไขปมคาใจเปิดเหตุผลสุดช็อกเลือกเอนโดคุมเกมปล่อยเคียซ่านั่งสำรองเกมพ่ายสิงห์บลู ทำไม super sub อย่างเฟเดริโกเกียซ่าถึงไม่ได้ลงมาพลิกเกมอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลออกมาตอบทุกข้อคำถามด้วยตนเองถึงการตัดสินใจสุดเซอร์ไพรส์ที่เลือกส่งวัตรุเอนโดลงสนามในช่วงท้ายเกมที่บุกพ่ายเชลซี สองหนึ่ง โดยยืนยันว่าณเวลานั้นทีมต้องการความแน่นอนมากกว่าการเสี่ยงบุกแหลก เดิมพันที่เน้นความรัดกุมสวนทางเสียงแฟนบอล ในช่วงสกอร์ที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หลังโคดิกโปยิงตีเสมอให้หงแดงแฟนบอลทั้งสนามต่างคาดหวังว่าอาวุธลับในแดนหน้าอย่างเฟเดริโกเคียซ่าจะถูกส่งลงมาเพื่อล่าประตูชัยแต่สล็อตกลับทำให้ทุกคนประหลาดใจด้วยการส่งมิดฟิลด์ตัวรับอย่างวัตรุเอนโดลงมาแทนที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ เบื้องหลังการตัดสินใจสถานการณ์ฉุกเฉินในสนาม สล็อตได้อธิบายถึงเบื้องหลังการตัดสินใจเชิงแท็กติกนี้กับ Being Sport ว่าเป็นเพราะสถานการณ์ในสนามบีบบังคับให้เขาต้องเลือกเน้นการควบคุมเกมเป็นอันดับแรกถ้าคุณดูการเปลี่ยนตัวของเราคุณจะเห็นได้ว่าเราส่งเอนโดลงไปซึ่งปกติแล้วเราจะใช้งานเขาเมื่อต้องการคุมเกมให้ได้มากขึ้นกุนซือชาวดัตช์กล่าว สิบถึงสิบห้า นาทีสุดท้ายมันเป็นเกมที่เปิดมากเราอาจจะสร้างโอกาสได้ก็จริงแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องกลับมาคุมเกมให้ได้ก่อนเพราะตอนนั้นเราเพิ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการถอยไรอัน สกาเฟนแบร์ลงไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กแทนโกนาเต้ที่เจ็บ สล็อตย้ำว่าการส่งเอนโดลงไปคือการเปลี่ยนตัวที่ไม่ได้เน้นเกมรุกเต็มสูบเพื่อสร้างความสมดุลให้กับทีมที่กำลังปั่นป่วนต่างจากการเปลี่ยนตัวคนอื่นๆก่อนหน้านี้ที่ทำไปเพื่อทวงประตูคืนสถานเดียว เคียซ่า super sub ที่ต้องรอโอกาสต่อไปแม้จะต้องนั่งดูเพื่อนเล่นข้างสนามในเกมนี้แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเฟเดริโก เคียซ่าได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็น super sub ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้ทั้งการยิงประตูชัยใส่บอร์นมัธประตูที่เสมอในเกมกับพาเลซและสองแอสซิสต์ในศึกคาโรครับข่าวดีก็คือปีกทีมชาติอิตาลีรายนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่ไม่ได้เดินทางไปรับใช้ทีมชาติทำให้เขามีเวลาฟิตซ้อมกับสโมสรอย่างเต็มที่ตลอดสองสัปดาห์ข้างหน้าเพื่อเตรียมกลับมาเป็นไพ่ตายให้สล็อตใช้งานอีกครั้ง ก็ใส่มันลงเล่นแหน่สล็อตเอ้ยมันฟิตจนฟิตจนขีดเขียวล่ะก็บ่ให้มันลงเล่นให้มันล่ออิหยังกระดอกกระเดียแท้โอ้ยลองมึงแหน่ลองอิหยังใหม่ๆแหน่มึงเสือกูนี่ ไม่ใช่ซาลาห์เมอร์ฟี่ชี้เป้าสล็อตคือต้นเหตุเกมรับพังสั่งคิงโมไม่ต้องไล่บอล วิกฤตเริ่มมาเยือนหลังลิเวอร์พูลพ่ายสามนัดรวดปัญหาที่เคยถูกซ่อนไว้ใต้พรมก็เริ่มปรากฏชัดโดยเฉพาะเกมรับฝั่งขวาที่กลายเป็นบ่อน้ำมันให้คู่แข่งเจาะเข้าทำและคนที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ล่าสุดแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตแข้งดังออกมาแฉว่าต้นตอของปัญหานี้อาจไม่ใช่ความผิดของคิงโมแต่เป็นคำสั่งโดยตรงของกุนซืออาร์เนอ สล็อต คู่แข่งรู้ทันชาแทคติกที่กำลังย้อนกลับมาทำร้ายทีม หลังเกมพ่ายแพ้เชลซีมาร์ค กูคูเรยาแบ็กซ้ายสิงห์บลูถึงกับออกมาเปิดเผยเองว่าพวกเขาจงใจโจมตีพื้นที่ว่างด้านหลังของซาลาห์จนนำไปสู่ประตูชัยประเด็นนี้ทำให้แดนนี่เมอร์ฟี่มองว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือความผิดพลาดส่วนตัว ดูเหมือนว่าการที่ซาลาห์ไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับกำลังกลายเป็นจุดตายของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะเมื่อเจอทีมใหญ่เมอร์ฟี่วิเคราะห์ผ่าน บี บี ซี Sport ผมไม่เชื่อเด็ดขาดว่านักเตะระดับซาลาห์จะขัดคำสั่งโค้ชถ้าสล็อตสั่งให้เขาตามประกบกูกูเรย่าแล้วเขาไม่ทำป่านนี้โดน drop ไปแล้ว เมอร์ฟี่จึงฟันธงว่าชัดเจนว่าสล็อตเป็นคนให้อิสระซาลาห์เองเพื่อเก็บแรงเอาไว้เล่นเกมรุกซึ่งมันเป็นแทคติกที่หลายทีมก็ใช้กันแต่วันนี้มันกำลังกลายเป็นดาบสองคม เมื่อผลตอบแทนไม่คุ้มความเสี่ยงเหตุผลที่โค้ชยอมให้สตาร์เบอร์หนึ่งยืนค้ำสูงคือการหวังผลตอบแทนในเกมรุกแต่ด้วยวัย สามสิบสาม ปีผลงานของซาลาห์ในพื้นที่สุดท้ายไม่ได้จัดจ้านเหมือนวันๆอีกต่อไปทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลเหมือนเสียผู้เล่นเกมรับไปฟรีๆหนึ่งคนโดยไม่ได้อะไรกลับคืนมาอย่างคุ้มค่า เมอร์ฟี่ชี้ว่าในเมื่อทีมมีตัวรุกอันตรายคนอื่นอย่างอเล็กซ์เดอร์อิซักและฮูโกเอเกติเก้ที่พร้อมสร้างความแตกต่างอยู่แล้วก็ไม่มีเหตุผลใดที่ทีมจะต้องแบกรับความเสี่ยงนี้ต่อไป ทางออกมันง่ายนิดเดียวแค่สล็อตสั่งให้ซาลาห์ขยับลงมาช่วยเกมรับอีกสักนิดเมอร์ฟี่ทิ้งท้ายมันไม่น่าจะกระทบเกมรุกของเขาเท่าไหร่แต่จะทำให้โครงสร้างเกมรับของทีมแข็งแกร่งขึ้นทันตาเห็น คำถามสำคัญจึงตกไปอยู่ที่อาร์เนอ สล็อตว่าเขาพร้อมจะยอมรับแท็กติกของตัวเองเพื่อแก้หายนะฝั่งขวาที่กำลังเกิดขึ้นหรือไม่หรือจะยังคงเดิมพันกับแท็กติกที่กำลังถูกคู่แข่งจับทางได้ต่อไป โรนี่ชี้ทางสว่างและสล็อตปลุกชีพซาลาห์ด้วยสูตรลับเฟอร์กี้กับโรนัลโด ไม่ใช่แค่ฟอร์มเฟิร์ดเวลานี้โมซาลาห์กำลังกลายเป็นจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ที่คู่แข่งจ้องเล่นงานอย่างเมามัน และล่าสุดเวนรูนี่ตำนานดาวยิงก็ได้ออกมาเสนอทางแก้ที่น่าทึ่งโดยอ้างอิงสูตรสำเร็จที่ท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยใช้ปั้นคริสเตียโนโรนัลโดให้กลายเป็นเครื่องจักรสังหาร เป้าโจมตีใหม่เมื่อซาลาห์ไม่เล่นเกมรับ ปัญหาของซาลาห์ในฤดูกาลนี้หนักหนาสาหัสกว่าแค่จำนวนประตูที่ลดลงแต่มันคือวินัยในเกมรับที่หายไปอย่างสิ้นเชิงการที่อันเนอร์สล็อตมอบอิสระให้เขายืนค้ำในแดนหน้าได้สร้างช่องโหว่มหันตภัยที่ฝั่งขวาของเทียมเรื่องนี้ถูกตอกย้ำอย่างเจ็บปวดในเกมล่าสุดเมื่อมาร์คูคูเรยาแบ็กซ้ายของเชลซีออกมายอมรับเองว่าทีมของเขาได้รับคำสั่งให้จงใจบุกโจมตีใส่พื้นที่ว่างตรงนั้นโดยเฉพาะและเมื่อคู่แข่งทั่วทั้งลีกเริ่มจับทางได้นี่คือเวลาที่สล็อตต้องลงมือแก้ไขก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป บทบาทใหม่ทางรอดของซาลาห์ เวนรูนี่ได้จุดประเด็นที่น่าสนใจผ่านพอดแคสต์ของเขาโดยชี้ว่าสถานการณ์นี้คล้ายกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคริสเตียโนโรนัลโดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมไม่ได้บอกให้ดรอปเขานะรูนี่ย้ำแต่เราเคยเจอปัญหานี้กับโรนัลโดที่เขาเริ่มไม่ลงมาช่วยเกมรับ ทางแก้ของเฟอร์กี้คือขยับเขาขึ้นมายืนด้านในเป็นกองหน้าตัวใน คุณยังคงรักษาสมดุลของทีมได้แต่มอบหมายให้เขาโฟกัสกับการทำประตูในพื้นที่อันตรายเมื่อคู่แข่งเริ่มเจาะทางขวาแบบที่เชลซีทำสล็อตควรที่ขยับซาร่าเข้ากลางแล้วส่งผู้เล่นที่มีวินัยอย่างฟอรินเวียตออกไปยืนริมเส้นแทน รูนี่สรุปอย่างเฉียบคมว่าวิธีนี้จะทำให้คุณยังคงมีความอัจฉริยะของซาร่าไว้ในสนามเพื่อปิดบัญชีคู่แข่งโดยที่ไม่ทำลายโครงสร้างเกมรับของทีมแต่นี่คือสัญญาณอันตรายที่แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องกังวลแล้ว วิเคราะห์แผนนี้คือดาบสองคมหรือไม่ แม้ข้อเสนอของรูนี่จะฟังดูน่าสนใจแต่มันอาจเป็นการแก้ปัญหาหนึ่งเพื่อไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งหรือไม่จริงอยู่ที่การขยับซาร่าเข้ากลางจะช่วยอุดรอยรั่วริมเส้นได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าลิเวอร์พูลกำลังมีปัญหาการครอบครองเกมแดนกลางอยู่แล้วการเอาเวียตที่มีพลังงานและอัตราการทำงานสูงออกจากพื้นที่ตรงกลางอาจทำให้มิดฟิลด์ของทีมอ่อนแอลงไปอีกดังนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้อาจเป็นเหมือนดาบสองคมที่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเพราะมันอาจไปทำลายสมดุลพื้นที่หัวใจของทีมแทนก็เป็นได้ ฮาแลนด์ทำช็อกเผยชื่ออดีตแข้งหงส์ปลุกวิญญาณเพชฌฆาตก่อนซัดประตูชัยดับเบรนฟอร์ด เกิดเรื่องสุดเซอร์ไพรส์หลังเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ดาวยิงของแมนซิตี้ไม่ได้ยกความดีความชอบให้ใครคนอื่น แต่กลับชี้เป้าไปที่เชฟฟันเบิร์กอดีตกองหลังลิเวอร์พูลว่าเป็นคนที่จุดไฟและปลุกเร้าให้เขาต้องเค้นฟอร์มเก่งออกมาซัดประตูชัยพาทีมบุกเฉือนเบรนฟอร์ด หนึ่งศูนย์ อย่างสุดมัน คำชมที่มาเหนือเมฆแม้เรือใบสีฟ้าจะเป็นฝ่ายคว้าสามแต้มกลับบ้านแต่คนที่ขโมยซีนหลังจบเกมกลับเป็นเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ที่ไม่ได้พูดถึงความสุดยอดของประตูตัวเองแต่เลือกจะยกเครดิตทั้งหมดให้กับคู่ต่อสู้ที่ตามประกบเขาอย่างเชฟฟันเนเบอร์ปราการหลังในวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เคยเป็นส่วนเกินในถิ่นแอนฟิลด์ ฮาแลนด์เปิดใจถึงเบื้องหลังประตูชัยอย่างหมดเปลือกว่าแค่ห้านาทีแรกเขาฟันเนเบอร์กก็เข้ามาหาผลักผมไม่หยุดฮาแลนด์กล่าวกับ แมนซิตี้ ดอท คอม ตอนนั้นผมคิดในใจเลยโอเคได้เลยแล้วผมก็เริ่มเอาคืนสำหรับผมนี่คือประตูที่สมบูรณ์แบบที่สุดประตูหนึ่งเลยนะ เอาตรงๆเลยนะเขาปลุกผมก่อนเกมผมรู้สึกเหนื่อยมากแต่แค่สิบวินาทีเขาเริ่มเล่นแรงใส่มันก็กลายเป็นแรงกระตุ้นให้ผมทันทีผมต้องยกความดีความชอบให้เขาเลยเขาทำให้ผมอยากยิงประตูนี้ให้ได้ คำสารภาพของฮาแลนด์ไม่เพียงแต่สร้างความประหลาดใจแต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงคุณภาพที่ซ่อนอยู่ของเชฟฟานเนเบอร์จนอาจทำให้แฟนบอลเดอะคอปต้องหันกลับมามองด้วยความเสียดาย แอนฟิลด์ประการสุดท้ายที่ยังตีไม่แตก นอกจากประเด็นร้อนหลังจบเกมแล้วชัยชนะนั้นนี้ยังสร้างสถิติที่น่าสนใจให้กับฮาแลนด์อีกด้วยประตูที่ เจ เทค Community Stadium ทำให้ตอนนี้เขาพิชิตสนามเหย้าของสโมสรในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทุกแห่งที่เคยไปเยือนยกเว้นเพียงที่เดียวเท่านั้นและประการด่านสุดท้ายที่ยังคงท้าทายยอดดาวยิงชาวนอร์เวย์ก็คือแอนฟิลด์ แม้จะเคยยิงได้ในเกมยุโรปสมัยเล่นกับซาลซ์บวร์กแต่ในการสวมเครื่องแบบแมนซิตี้ฮาแลนด์ยังไม่เคยส่งบอลสู่ก้นตะข่ายที่แอนฟิลด์ได้เลยตลอดการลงเล่นสามครั้งที่ผ่านมา ภารกิจล้างอาถรรพ์ครั้งต่อไปของเขาจะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นเกมที่แฟนบอลทั่วโลกต่างต้องจับตามองอย่างไม่กระพริบตา กาลเกอร์ผ่าตัดแท็กติกมรณะของสล็อตชี้ชัดจุดอ่อนที่อาจทำให้ลิเวอร์พูลน้ำตาตก เจมี่ กาลเกอร์ผ่าตัดแท็กติกมรณะชี้ชัดหลุมพรางเกมรับสล็อตที่อาจทำลิเวอร์พูลวืดแชมป์ หงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในภาวะระส่ำระสายอย่างหนักหลังพ่ายแพ้สามนัดติดต่อกันในเกมสำคัญทั้งยุโรปและพรีเมียร์ลีกที่โดนเชลซีเปิดบ้านอัดสองประตูต่อหนึ่งในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีบาป แถมยังต้องเสียมือหนึ่งอย่างอลิซงเบเกอร์ไปอีกหลายสัปดาห์แต่ในขณะที่แฟนบอลกำลังกังวลใจเจมี่ กาลเกอร์ตำนานกองหลังของทีมได้ออกมาชำแหละปัญหาที่แท้จริงซึ่งไม่ใช่แค่ฟอร์มส่วนตัวแต่เป็นแท็กติกเกมรับของอาร์เนอ สล็อตที่กำลังย้อนกลับมาทำร้ายทีมตัวเอง กับดักตัวเลือก แท็กติกที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงในการวิเคราะห์แบบเจาะลึกผ่านรายการ Extra Time กาลเกอร์ได้ชี้เห็นถึงหลุมพรางในแนวทางการตั้งรับของลิเวอร์พูล ที่สล็อตพยายามจะให้มีกองหลังตัวเหลือคอยซ้อนอยู่เสมอซึ่งฟังดูดีในทางทฤษฎีแต่กลับสร้างหายนะในสนามจริง ผมว่ารูปแบบเกมรับของลิเวอร์พูลมันน่าสนใจแต่ก็อันตราย กาลเกอร์กล่าวพวกเขาต้องการมีเซนเตอร์แบ็กเหลือหนึ่งคนเสมอซึ่งมันทำให้ผู้เล่นตำแหน่งอื่นต้องเข้าประกบแบบตัวต่อตัวทั้งสนาม แล้วหายนะเกิดขึ้นได้อย่างไรกาลเกอร์อธิบายอย่างเห็นภาพ เมื่อกองหลังสองคนของคุณคุมกองหน้าคู่แข่งแค่คนเดียวสองต่อหนึ่งเพื่อให้มีตัวเลือกนั่นหมายความว่าคู่แข่งก็จะมีผู้เล่นตัวเหลือที่ว่างอยู่ตรงไหนสักแห่งในสนามเช่นกัน ดูเกมกับเชลซีเป็นตัวอย่างชัดๆลิเวอร์พูลมีหลังเหลือหนึ่งคนก็จริงแต่ผลลัพธ์ก็คือเชลซีก็มีกลางเหลือหนึ่งคนและคนคนนั้นก็คือมอยเซ่ไกเซโดที่ยืนอยู่โล่งๆจนได้ยิงประตูชัยนี่คือจุดที่เอนโซมาเรสกากุนซือเชลซีเจาะเข้าใส่เราถึงสามครั้งในเกมเดียว ไม่ใช่แค่แท็กติกแต่คือฟอร์มที่น่าเป็นห่วง ซ้ำร้ายนอกจากปัญหาเชิงระบบแล้วฟอร์มการเล่นส่วนบุคคลก็ดิ่งลงอย่างน่าใจหายโดยเฉพาะอิบราฮิมาโกนาเต้และมิลอสเคอร์เกสที่ผิดพลาดบ่อยครั้งกลายเป็นบ่อน้ำมันให้คู่แข่งโจมตีความผิดพลาดเหล่านี้สร้างความหงุดหงิดให้แฟนบอลที่เคยภาคภูมิใจในเกมรับที่แข็งแกร่งดุจดั่งกำแพงเหล็กเมื่อฤดูกาลก่อน เดิมพันครั้งใหญ่ศึกแดงเดือดรออยู่ช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนเส้นตายสำหรับอาร์เนอ สล็อตที่จะต้องเร่งแก้ไขความไม่สมดุลของทีมโดยด่วนก่อนที่พวกเขาจะต้องเปิดแอนฟิลด์รับมืออลิตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้ตามหน้าสื่อลิเวอร์พูลอาจจะดูเหนือกว่าแต่เกมแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้และหากหลุมพรางในเกมรับยังไม่ถูกอุดบททดสอบสุดอันตรายจากทีมของโรเบน อมริมอาจกลายเป็นฝันร้ายที่ฉุดพวกเขาให้หลุดวงโคจรลุ้นแชมป์ไปเลยก็ได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เจ็ดตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ